กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 1 กันยายนปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีเรื่องราวของ CM Punk กับเซธ โรลลินเรื่องราวของเจอูโซครับที่ตามมาหาเรื่อง The Vision อีกรอบหนึ่งแล้วก็การประกาศผู้เข้าชิงแชมป์โลกหญิงคนใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการไปด้วย CM Punk เข้ามารอกระทืบเซธ โรลลินที่ลานจอดรถแต่ว่าเซธ โรลลินเนี่ยยังไม่มา แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับเจอูโซเปิดตัวออกมาเจอูโซบอกว่าโทษทีนะปารีสวันนี้เนี่ยเราจะเต้นแค่รอบเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วคืนนี้เนี่ยฉันควรมายืนต่อหน้าพวกคุณทุกคนพร้อมกับแชมป์โลกที่คาดอยู่ที่เอวแต่แทนที่จะเป็นแบบนั้นตอนนี้ฉันกลับได้ผ้าพันแผลแทน ในหัวฉันเนี่ยยังวนคิดถึงเรื่องเดิมตลอดถ้าวันนั้นฉันไม่ไปยุ่งกับแมตช์ของโรมันมันคงจะโอเคกว่านี้ใช่ไหมหรือถ้าฉันฟังคำแนะนำของเขาแทนที่จะเข้าไปช่วยแต่ถ้าพวกคุณรู้จักฉันจริงๆอย่างน้อยหนึ่งอย่างที่รู้ได้ก็คือเจอูโซไม่เคยล้อเล่นกับครอบครัวห้ามพูดถึงครอบครัวของฉันห้ามดูหมิ่นครอบครัวของฉันและอย่าได้แม้แต่จะลงมือกับครอบครัวของฉันเด็ดขาดตอนนี้บิ๊กด็อกนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแต่คำที่ฉันได้ยินจากเขามีแค่ smash them all เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่เราจะทำกัน The Vision Seth Rollins Bronson Reed Bron Breakker พวกแกทั้ง3คนออกมาเลยได้เวลาลุยกันแล้ว LA Knight เปิดตัวออกมานะครับ LA Knight บอกว่าให้ฉันพูดหน่อย yeah ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงเมื่อคืนฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากฉันเชื่อว่าฉันจะชนะและกลายเป็นแชมป์โลกแต่ความจริงก็คือตอนนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะของผู้แพ้ ใช่มันก็คือความจริงไม่ได้อายอะไรฉันแพ้นายแพ้พวกเราทุกคนแพ้และเซธ freaking โรลลินส์ยังเป็นแชมป์อยู่เหมือนเดิม แล้วเรื่องที่เขาพูดกันว่านายอยู่ในเงาของญาติฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากแต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆก็คือเซธ โรลลินอยู่ในเงาของเมียเขาแน่นอนแต่ทั้งหมดนี่มันป้องกันได้นายไม่เข้าใจเหรอเจพวกเรามีโอกาสที่จะฟาดเซธใส่โต๊ะแล้วเหลือพวกเรา3คนฉันนายพังมาดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันแต่ใครทำมันพังนายไงฉันจะ BFT มันกลางเวทีนับ1 2 3แล้วใครทำพังก็นายอีกนั่นแหละฉันจะทิ้งศอกใส่เซตลงที่โต๊ะผู้บรรยายใครทำมันพังก็นายอีกนั่นแหละนายแม่งไม่เข้าใจอะไรเลยทั้งหมดนี้มันสามารถป้องกันได้แต่ไม่นายไม่ยอมทำฉันเบื่อเต็มที่แล้วเบื่อที่จะถูกทิ้งให้นอนกองอยู่ที่พื้นเบื่อที่จะไม่ได้เป็นแชมป์โลกและถ้านายยังไม่เข้าใจอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทำให้นายเข้าใจเอง The Vision เปิดตัวออกมานะครับ LA Knight บอกว่า นี่พวกนายออกมาแล้วเหรอวะ คราวนี้ไม่มีพี่เลี้ยงด้วยแฮะ พวกเรามีไอ้หนุ่ม 2 คนที่ติดอยู่ชั้นม.2 ต้องเรียนซ้ำชั้นอยู่ 3 ปี หวังว่าพวกนาย 2 คนเนี่ยจะมีสมองพอรวมกันที่จะพูดรู้เรื่องนะ แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็ไสหัวไป เย่บอนเบรเกอร์บอกว่า ฉันว่าฉันมีสมองพอนะ เพราะว่าฉันชนะนายมาแล้ว 2 รอบ สิ่งที่ทุกคนที่นี่ควรกังวลไม่ใช่ไอ้โง่ 2 ตัวนี้ แต่คืออาการของพอลเฮแมนต่างหาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล ผลงานของโรมันเลนที่เล่นงานเขา สิ่งที่พวกนาย 2 คนควรกังวลในตอนนี้ก็คือพอลเฮแมนไม่อยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีใครคอยหยุดพวกเราอีกต่อไป คืนนี้เนี่ยพวกเราเหมือนหมาที่ถูกปล่อยโซ่ และไม่มีใครห้าม ไม่มีใครบอกให้หยุด ตอนนี้โรมันเลนนอนกองอยู่ที่โรงพยาบาล และเดี๋ยวพวกนาย 2 คนเนี่ยจะได้ไปนอนข้างๆมัน บรอนสันรีดบอกว่า ก่อนที่จะถึงตาพวกแกนะ ปารีสฝรั่งเศส จงบูชาหัวขโมยแห่งชนเผ่า บอนเบรเกอร์พูดถูก พวกเราเล่นงานโรมันเลนแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพราะเซธโรลินมีวิสัยทัศน์ และวิสัยทัศน์นั้นไม่มีที่สำหรับโรมันเลน เราเลยจัดการมันไปแล้ว และในวิสัยทัศน์นี้ก็ไม่มีทั้งเจอูโซและ LA Knight เพราะงั้นพวกแกคือรายต่อไป บอนเบเกอร์บอกว่าไอ้พวกมันสมองอย่างพวกแกเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่100%กันทั้งคู่นะ เอาไงดีมาจัดแมตช์กันคืนนี้ที่ปารีสหน่อยเป็นไง หรือว่าพวกแกเจ็บเกินกว่าที่จะสู้ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายหรือไม่เจ๋งพอกันแน่ LA Knight บอกว่า เออ ก็เจ็บอยู่บ้าง แบกแผลมาพอสมควร เจอูโซก็เหมือนกัน แต่เรื่องของพวกเรานะเจ เอาไว้วันอื่นก็ได้ แต่ถ้าวันนี้ไอ้สองหมานั่นอยากมีปัญหาก็เอาเลย เย้ตัดภาพมาที่สามสาวญี่ปุ่นนะครับอิโยสกายบอกว่า ทุกคนฉันขอโทษเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาสกาบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกพวกเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน พวกเราจะจัดการ Judgment Day แทนเธอเอง และพวกเราเนี่ยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอด้วย เหมือนกับเลียไง ไปแล้วนะ ตัดภาพมาคู่แรกครับคาบุกิวอริเออร์เจอกับ Judgment Day ตัวแมตช์โอเคนะครับ ทางฝั่งของคาบุกิวอริเออร์เนี่ยทำออกมาได้ดี การเคลื่อนไหวมันออกมารวดเร็วดีครับ โดยเฉพาะอาสุกะที่ออกมาโชว์สเต็ปในช่วงท้าย แต่ทางฝั่งของ Judgment Day มันดูมีความงงๆอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะรอยคิวโรดิเกสที่แบบเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่ดูสับสนไปหมดว่าจะทำอะไรกัน แน่นอนว่ามันไม่ได้ส่งผลกับตัวแมตช์มากนะครับ แต่ว่าเวลาเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ความไหลลื่นของแมตช์เนี่ยหายไป ตอนจบอสุกะใส่อสุกะล็อกเอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่อดัมเพียสครับ ประกาศคู่ชิงแชมป์โลกหญิงคนใหม่นะฮะอดัมเพียสบอกว่าตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาคำถามเดียวที่อยู่ในใจของทุกคนที่รอ ก็คือใครจะได้เป็นแชมป์โลกหญิงคนต่อไป โชคดีที่เรามีผู้ท้าชิงที่คู่ควรถึง 2 คน ทั้ง 2 คนเนี่ยมีสิทธิ์ได้โอกาสชิงแชมป์และทั้งคู่ต้องมาเจอกันเอง เพื่อตัดสินว่าใครควรจะได้เข็มขัดเส้นนี้ คนแรกก็คือหญิงสาวที่คว้าชัยจาก Battle Royale ใน Evolution เพื่อการันตีโอกาสของเธอสเตฟานี วาแคร์และคู่ต่อสู้ของเธอที่ถูกวางตัวไว้ให้เจอกับเนโอมิ อดีตแชมป์โลกหญิงอิโยสกายคำถามก็คือสเตฟานีจะตอกย้ำการไต่เต้าสุดรวดเร็วของเธอได้หรือไม่ หรือว่านี่จะเป็นปีทองของอิโยสกายที่จะทวีคูณความยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก เราจะได้รู้กันในอีก 3 สัปดาห์ เพราะนี่คือประกาศอย่างเป็นทางการ เราจะได้แมตช์ชิงแชมป์โลกหญิงคนใหม่สดๆ บน ESPN ที่ WrestlePalooza แต่ภาพมาคู่ 2 ครับดากอนลีเจอกับฟินบาเลอร์ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างดูได้เพลินๆนะทุกคน เพราะว่าทั้ง 2 ฝ่ายเนี่ยปล้ำได้ไหลลื่นมากๆนะครับทำให้ตัวแมตช์มีความ smooth และมีความน่าสนใจพอสมควร การใส่ท่าต่างๆครับก็มีหนักมีเบาแล้วแต่ช่วงทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาสนุกดี ตอนจบฟินบาเลอร์ใส่ Coup de Grâce กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โยสกายกำลังคุยกับนิกกี้เบลล่านะครับ แต่ว่าอาสุกะเข้ามาหึงซะก่อนอาสุกะบอกว่าอิโอยายนั่นเนี่ยไม่ใช่พวกเดียวกับเรานะ อย่าไปยุ่งกับมันเยอะ พวกเรามีกันแค่นี้ หลังจากนี้เนี่ยพวกเราจะเป็นแชมป์ tag team และจะช่วยเธอจัดการกับสเตฟานีวาแคร์ อิโอสกายบอกว่าฉันไม่ต้องการให้ใครช่วยอาสุกะ ฉันเอาชนะสเตฟานีได้ด้วยตัวเองอาสุกะบอกว่าแต่ในซัมเมอร์สแลมเธอไม่ได้เอาชนะได้ด้วยตัวเองนี่ พวกเราเนี่ยจะกลายเป็นแชมป์แล้วมาช่วยเธอเอง ตัดภาพมาคู่ 3 ครับเพนต้ากับ The War Raider เจอกับ New Day ตัวแมตช์โอเคนะครับ ด้วยการที่คนมันเยอะเนี่ยมันก็เลยมีอะไรให้เราดูอยู่ตลอด รวมทั้งเวลาในแมตช์มันก็ไม่นาน มันก็เลยเป็นการแบบเข้ามายัดท่ารัวๆนะฮะ ก็ถือว่าไม่แย่ หลายๆช็อตเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับ ด้วยขนาดตัวของฝั่งไวกิ้งมันก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ตอนจบครับเพนต้าใส่ Mexican Destroyer กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เลียริบลี่ครับถูกถามเรื่องโยสกายกับสเตฟานีวาแคร์ที่จะได้ชิงแชมป์โลกกัน เลียริบลี่บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยฉันเคารพพวกเขาทั้งสองคนนะ และฉันอยากดูแมตช์นี้จริงๆ แต่ฉันก็ไม่ล้มเลิก ฉันจะหาทางเอาแชมป์ของฉันกลับมาให้ได้ อาสุกะเข้ามาในฉากนะครับ อาสุกะบอกว่านี่หล่อนอยากชิงแชมป์อย่างนั้นเลยยะ เลียริบลี่บอกว่าอาสุกะหยุดได้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงอยากมีปัญหากับฉัน ฉันแค่อยากเป็นแชมป์เหมือนที่ทุกคนอยากเป็น ถึงแม้ฉันจะเป็นเพื่อนกับอิโอก็ตาม ฉันก็จะชิงแชมป์กับเธออยู่ดี อาสุกะบอกว่า เธอไม่ใช่เพื่อนของอิโอไสหัวไปไกลๆเลยนะ เลียริบลี่บอกว่าฉันพยายามดีด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามากวนตีน อาสุกะบอกว่า ฉันคืออาสุกะนะเว้ย ฉันจะกวนตีนใครก็ได้ ไม่มีใครพร้อมสำหรับอาสุกะ แต่ภาพมาที่ร็อกเซนเปเรสเข้ามาหาอดัมเพียสนะครับ ร็อกเซนบอกว่า ฉันเห็นว่าโยสกายได้ชิงแชมป์ ฉันคือคนสุดท้ายที่เอาชนะโยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันควรจะได้ชิงแชมป์ด้วย ไลล่าวาคิเลียเข้ามาในฉากนะครับ ร็อกเซนบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่นะไลล่า เธอควรไปหายายเพี้ยนเบลลี่มากกว่า ไลล่าวาคิเลียบอกว่าเธอจะพูดถึงเบลลี่ทำไม มันไม่ใช่เรื่องของฉันหุบปากไปเลย อดัมเพียสบอกว่าเงียบได้แล้ว ร็อกเซน ถ้าเธออยากได้แมตช์ช่วยออกไปก่อน ส่วนไลล่า ฉันคุยกับเบลลี่มาแล้ว เธอบอกว่าเธอสบายดี อาจจะพูดแปลกๆไปบ้าง แต่เธอบอกว่าเธอจะกลับมาเร็วๆนี้ ไลล่าวาคิเลียบอกว่า แค่นี้เหรอ ได้มาแค่นี้ ช่างเหอะ ฉันอยากจะเจอกับใครก็ได้ใน Judgment Day ฉันอยากเจอกับพวกมันอาทิตย์หน้า ตัดภาพมาคู่ 4 ครับ ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลโดมินิกมิสเตริโอเจอกับ AJ Styles ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยคอนดอมได้โชว์ของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในแมตช์นี้มีหลายๆช่วงที่ทำได้ดีและน่าสนใจ การพลิกไปพลิกมาของแมตช์ก็ทำได้ไม่แย่นะครับ แม้ช่วงลุ้นมันจะไปได้ไม่สุดสักเท่าไหร่ แต่ก็พอรับได้นะครับ ระหว่างแมตช์นะครับเอลกานเดอเมริกาโนเข้ามาเอาหัวห่อเหล็กเคก AJ ไป ตอนจบนะครับโดมินิกมิสเตริโอใส่ Frog Splash กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เซียมพังเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับเซียมพังบอกว่าเซธ โรลลินสงครามที่ไม่มีวันจบระหว่างแกกับฉัน บริษัทนี้รายการนี้มันไม่ได้เดินตามเส้นเวลาของแกหรอกนะเว้ย ฉันอดทนมานานเกินไปแล้ว รอมาทั้งวันเพื่อให้แกโผล่มา เพราะงั้นฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าแกจะโผล่มาในเวทีนี้ต่อหน้าฉันแบบลูกผู้ชาย ถ้ามันหมายความว่าฉันจะต้องยึดรายการนี้ร้องเพลงไปกับทุกคนที่ปารีสจนรายการตัดจบก็เอาเลย เพลงของเซธ โรลลินดังขึ้นนะครับ แต่ว่าเบกกี้ลินเปิดตัวออกมาแทน เบกกี้ลินบอกว่า อ้าว นี่ไม่ใช่ The Man ที่แกตามหา ฉันคือ The Man นะเว้ย ที่แกจะต้องรับมือด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับฉันเต็มๆ แกคิดว่าแกมีปัญหากับแค่คนคนเดียวในครอบครัวได้งั้นสิ ฉันต้องทนฟังแกโกหกใส่สามีฉันด่าพ่อของลูกฉัน เซธคือผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยรู้จัก สามีฉันเสียสละเพื่อวงการนี้มากกว่าที่แกจะเข้าใจ เขาคือทุกสิ่งที่แกไม่มีวันเป็นได้ เขาทั้งหล่อทั้งเก่ง ทั้งมีพรสวรรค์ ส่วนแก แกมันก็เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ หลงตัวเอง หลงพวกที่ตะโกนเรียกชื่อแก แกคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันกระทบเขาหรอ ไม่ มันกระทบฉันตอนที่ฉันขึ้นปล้ำต่างหาก พวกมันตะโกนชื่อแกให้ฉันรู้ว่าพวกมันเนี่ยไม่สนใจฉัน ไม่สนใจสิ่งที่ฉันทำ ไม่สนใจว่าฉันเป็นใคร และไม่สนใจการทำงานหนักของฉัน แกดูภูมิใจมากใช่ไหม แกไม่ใช่เสียงของคนไร้เสียงอีกต่อไป แกมันคือสัญลักษณ์ของความไม่แยแส แฟนๆเนี่ยคิดว่าฉันลืมไปแล้ว คิดว่าฉันยกโทษให้พวกมัน เพราะว่าพวกมันเนี่ยเป็นคนพาฉันเข้าเรสเซิลมาเนีย ไม่ ฉันเนี่ยพาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น ฉันกับสามีนี่แหละที่ทำให้ธุรกิจนี้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ วันนี้คือการปฏิวัติและเราคือผู้นำ เราครองทั้ง2 division สามีของฉัน Visionary Revolutionary Seth Freaking Rollins ส่วนฉันคือนักมวยปล้ำหญิงที่เก่งที่สุดตลอดกาล ไม่ใช่แค่ฉันพูดคนเดียว สื่อก็พูด เราทำให้ธุรกิจนี้รุ่งพุ่งแรง และแก แกมันไม่ใช่สิ่งที่ธุรกิจต้องการ เราขออวยพรให้แกโชคดีในเส้นทางของอนาคต แกมันไม่เข้ากับ The Vision ของพวกเรา เซียมพังบอกว่า ฟังดูดีนะ เบกกี้ แต่วิสัยทัศน์ของเธอเนี่ยมันเริ่มจะมั่วซั่วแล้ว นี่เรามีเรื่องบาดหมางกันมาเป็น 10 ปี แค่เพราะแฟนๆตะโกนชื่อฉันในแมตช์ของเธองั้นเหรอ ฉันเข้าใจดีว่าฉันยิ่งใหญ่แค่ไหน เพราะว่าฉันคือ the best in the world และไม่ใช่แค่ฉันพูดนะ มีคนเป็นหมื่นๆแสนๆตะโกนยืนยันเรื่องนั้น พวกเขาตะโกนชื่อฉัน ไม่ว่าฉันจะปล้ำที่นี่หรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าฉันจะมีเข็มขัดหรือไม่ พวกเขาก็ตะโกนชื่อฉันอยู่ดี เธอรู้ไหม ใครตะโกนชื่อฉันบ้าง ทุกที่ที่ฉันไป เมืองลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล เบอร์มิงแฮม ลีดส์ คาร์ดิฟ แต่รู้ไหมไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอกับสามีโง่ๆของเธอพร้อมเข็มขัดปลอมๆพวกนั้นไง เพราะงั้นบอกฉันอีกทีสิว่าใครที่ครองที่นี่กันแน่ ฉันจะบอกให้สิ่งเดียวที่เซธ โรลลินหนีมาตลอดก็คือ เขาชอบหนีปัญหาเวลาที่มันยืนอยู่ต่อหน้าเขา เขาซ่อนอยู่หลังเข็มขัด ซ่อนอยู่หลังพอลเฮแมน ซ่อนอยู่หลังบรอนสันรีด บอนเบเกอร์ แล้วตอนนี้เขาก็ซ่อนอยู่หลังเมียตัวเอง อย่าเข้าใจผิดนะเบกกี้ เธอไม่ได้เป็นแค่เมียใครสักคน เธอมีพรสวรรค์ เธอคือ The Man แต่เธอตัดสินใจได้ห่วยแตกที่แต่งงานกับไอ้ขยะเปียกนั่น ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเขาคือแชมป์กระดาษ และเรื่องนี้จะไม่มีวันจบ เซธ โรลลินเปิดตัวมานะครับ เซธ โรลลินบอกว่า เฮ้ยพัง ฉันตามหาแกทั้งคืนเลยนะเพื่อน ถ้าแกมีอะไรอยากจะพูดกับแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนนี้ก็มาพูดต่อหน้าฉันสิวะ CM พังจะเดินไปหาเซโรลินนะครับแต่ว่าเบกกี้ลินเนี่ยมาขวางเอาไว้จนกระทั่งเซโรลินเดินกลับไปเบกกี้ตบหน้า CM พังรัวๆครับแล้วก็ด่าเขาว่าน่าสมเพช ตัดภาพมาที่อดัมเพียสครับเข้ามาหา CM พังบอกว่าเซโรลินเนี่ยออกจากสนามไปแล้ว เจอเขาได้ที่ Raw ในสัปดาห์หน้า CM พังเลยถามว่า SmackDown เนี่ยอยู่ที่ไหนอดัมเพียสก็เลยบอกว่าอยู่ที่ชิคาโกบ้านเกิดของ CM พัง CM พังยิ้มกว้างครับแล้วก็บอกว่าเจอกันวันศุกร์นี้ ตัดภาพมาคู่ 5 ครับเจอูโซ LA Knight เจอกับ The Vision ตัวแมตช์โอเคนะครับทางฝั่งของ The Vision เนี่ยเน้นไปทางนวดอีกฝ่ายซะมากกว่า คือตัวแมตช์มันช้าพอสมควรเลยทุกคนบอนเบเกอร์เนี่ยแทบจะไม่ได้โชว์ของเลยนะครับไอ้พวกท่าวิ่งวิ่งกระโดดอัดโต๊ะผู้บรรยายอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนในด้านของก็ออกมาเรียกเสียงเฮได้เป็นช่วงๆนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่เพราะว่าทางฝั่งของ The Vision เน้นไปที่การปล้ำแบบ heel นะครับตอนจบบอนเบเกอร์ spear เจอูโซกดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ The Vision เล่นงานเจต่อนะครับก่อนที่จิมมี่เนี่ยจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกอิโอสกายกับสเตฟานีวาแคร์เนี่ยจะชิงแชมป์โลกหญิงกัน เหตุการณ์ที่ 2 ครับอสุกะไปกวนตีนเลียริปลีย์เหตุการณ์ที่ 3ไลล่าวาคิเลียจะเจอกับจัสมินเดย์สัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่4 CM พังจะไป SmackDown และเหตุการณ์ที่ 5 ครับจิมมี่อูโซออกมาช่วยเจอูโซ สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกคาบุกิวอริเออร์เจอกับจัสมินเดย์คาบุกิวอริเออร์สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่2ดากอลี่เจอกับฟินบาเลอร์ฟินบาเลอร์สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3เพนต้าเดอะวอร์เรเดอร์เจอกับนิวเดย์เพนต้ากับเดอะวอร์เรเดอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลโดมินิกเมสริโอเจอกับ AJ Styles โดมินิกเมสริโอเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 5 ครับเจอูโซ LA Knight เจอกับเดอะวิชั่นเดอะวิชั่นเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับมันค่อนข้างโอเคนะทุกคนคือหลายๆแมตช์เนี่ยมันก็ทำได้ไม่แย่หรอกนึกออกไหมแบบแม้จะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างอะแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร คู่เอกครับอาจจะอืดไปสักหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้แย่นะฮะที่น่าตกใจสำหรับผมในสัปดาห์นี้นะทุกคนก็คือเรื่องราวของ Judgment Day ฝั่งหญิงนะครับที่การปล้ำเนี่ยมันดูไม่เข้ามือกันสุดๆเลยว่ะไม่เข้ามือกันยิ่งกว่าทางของสองสาวญี่ปุ่นซะอีก ซึ่งก็น่าตกใจมากนะ เหมือนกับว่าพวกเขาคุยกันมาไม่เรียบร้อยว่าจะใช้ท่านี้จังหวะนี้ใช้ double team จังหวะไหน มันก็เลยดูสับสนงงงวยกันไปหมด มีการเรียกมีการนู่นมีการนี่อยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความตะกุกตะกักอยู่ตลอด แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแบบงงๆอ่ะไม่มีความเป็นมืออาชีพในการปล้ำสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องฮะเจอูโซที่ตอนนี้เนี่ยพี่ชายของนายกลับมาช่วยแล้วน้องชาย ซึ่งก็สอดคล้องกันพอดีนะครับที่ CM Punk เนี่ยจะไป SmackDown แล้วก็มีเนื้อเรื่องกับกลุ่มนี้ต่อ ถ้าถามผมว่า ดิอูโซเนี่ยจะกลับมาไหมนะครับผมว่ามันก็คงมาบ้างเป็นครั้งคราวนั่นแหละ คงไม่ได้กลับมาแบบเป็นทีมกันถาวรไล่ล่าแชมป์อะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยมันอยู่คนละค่ายกันทุกคน อย่างที่2ครับทั้ง2คนก็มีเนื้อเรื่องของตัวเองอยู่เจอูโซเนี่ยมีเรื่องกับ The Vision ใช่ไหมทางของจิมมี่อูโซเองครับก็มีเนื้อเรื่องอยู่กับแก๊งครึ่งนอนโซโล มันเลยยังเดินกันคนละฝั่งคนละโลกอยู่นะครับคือต้องบอกว่าฝั่งของเจเนี่ยมันยังไปได้ดีนั่นแหละ คือแบบคนจะด่าเละเทะยังไงการผลักดันของเจ้าตัวมันก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างน้อยคนในสนามมันก็ยังยีดยีดกันอยู่นั่นแหละนะแต่ว่าจิมมี่อูโซเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสงสารสักนิดหนึ่งคือเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเขาคงคิดไม่ออกแหละว่าจะเอาอะไรมาเป็นสโลแกนของตัวเองดีนะครับคือแบบ มีช่วงหนึ่งแม่งใช้ no yeet อ่ะคนแม่งก็ไม่เข้าใจอีกนะครับผมคิดว่ามันคงขัดกับภาษาแหละแบบเฮ้ยกูเห็นด้วยกับสิ่งที่มึงพูดนะเว้ยกูอยากเชียร์แต่กูต้องพูดว่า no yeet เหรอวะ มันใช่เหรอวะมึงถ้ามึงเป็น heel มัน no yeet มันโอเคแต่ว่ากูต้องเห็นด้วยกับมึงแล้วกูต้องพูดคำว่า no yeet เหรอวะมันก็เลยงงๆหน่อยนึกออกไหมพอมันหาจุดลงตัวไม่ได้มันก็เลยแบบปล่อยจอยกันไปนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับ2พี่น้องนี้ครับผมเชียร์จิมมี่มากกว่าเหตุผลก็เพราะว่าเราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าจิมมี่อูโซเนี่ยพยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆทางสไตล์การปล้ำการพูดรวมทั้งการแสดงออกของจิมมี่มันมีมิติมากกว่าของเจเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายที่เขายังหาจุดที่เชื่อมต่อกับคนดูไม่ได้ ส่วนในด้านของอาสุกะครับที่ไปหาเรื่องลีอาริบลีจริงๆแม่งก็หาเรื่องไปทั่วนั่นแหละนึกออกไหมอารมณ์แบบอย่ามายุ่งกับคนของกูนะเว้ยคือเรามองว่าเนื้อเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถ้าใครดูหนังหรือว่าอนิเมะญี่ปุ่นที่เป็นแบบชีวิตประจำวันนะไม่ใช่แบบอิเซไคต่างโลกอะไรแบบนั้นก็น่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับมันเป็นลักษณะหนึ่งของการบูลลี่นั่นแหละทุกคนอาสุกะครับตั้งตัวเป็นหัวโจกมีไคลี่เซนเป็นลูกไล่ฮะและเยโอสกายเนี่ยเป็นคนกลางๆอารมณ์แบบเด็กมัธยมที่อยากเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรแบบนั้นนะนึกออกไหมจริงๆมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะแต่ว่าการแสดงออกของการบูลลี่เนี่ยมันแตกต่างกันทางวัฒนธรรมไปสักหน่อยผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการบูลลี่มันแตกต่างออกไปนะครับที่ทำได้ดีแล้วก็เห็นได้ชัดก็คือแชดเกเบิลครับที่บูลลี่โอทิสในช่วงหนึ่งนั่นคือการบูลลี่ที่คนอเมริกาเข้าใจมันเป็นการสร้างความอับอายมันเป็นการทำให้อีกคนหนึ่งดูแย่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแต่การบูลลี่ของฝั่งญี่ปุ่นมันจะอารมณ์แบบไอเด็กที่เดินตามเนี่ยมึงจะต้องก้มหน้าเดินตามหัวหน้าอย่างเดียวห้ามทำอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรหรอกเพราะมันเป็นการกดดันทางจิตใจเท่านั้นนะครับเหมือนอาสุกะที่กำลังพยายามแบบเฮ้ยอิโยมึงห้ามทำอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่กูบอกคือถ้ากูจะออกไปช่วยกูก็ต้องออกไปช่วยหรือมึงจะมาช่วยกูไม่ต้องมาอยู่เฉยๆทำตามที่สั่งก็พอห้ามคุยกับคนนั้นห้ามคุยกับคนนี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นการกดดันทางจิตใจเป็นหลักตอนนี้เนี่ยมันคงต้องการ action อะไรสักหน่อยนะครับเพื่อที่คนดูเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของการบูลลี่ตรงนี้มากขึ้น ส่วนในด้านของไลล่าวาคิเลียครับอันนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า ส่วนตัวตอนนี้ผมรู้สึกแบบไม่ชอบนางยังไงก็ไม่รู้ว่ะทุกคน คือมันให้ความรู้สึกแบบ มึงใหญ่มาจากไหนวะนึกออกปะห้าวไปทั่วมั่วไปหมด เนื้อเรื่องของนางเนี่ยเราคิดว่ามันคงเป็นเนื้อเรื่องกับเบลลี่ต่อไปนั่นแหละ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับ แต่ว่ามันจะน่าสนใจไหมต้องรอดูกันไปก่อน เพราะถ้าเราสังเกตเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับไอไลล่าวาคิเลียเนี่ยจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเอาใจช่วยเว้ย คือกว่ามึงจะได้แชมป์กว่าจะพยายามชิงกลับ มีความพยายามแต่ยังอ่อนหัด คือนึกออกไหมแม่งยังไปไม่ถึงเป้าหมายของตัวเองสักทีอ่ะมันน่าเอาใจช่วยมากๆ แต่พอช่วงนี้ครับคือแบบ มึงเป็นตัวแม่ฉันเป็นตัวแม่ค่ะ แม่งดูแข็งกร้าวเกินนึกออกปะแบบเฮ้ยมึงไปคุยกับเบลลี่มาดิเฮ้ยอย่ามาพูดถึงเบลลี่เว้ยกูไม่อยากฟังเว้ยเฮ้ยมึงอดัมเพียสหาแมทให้กูเด้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ มึงห้าวมาจากไหนวะมึงเป็นใครวะ บางทีผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใครสักคนมากระทืบอีนี่ให้แม่งร่วงๆไปดิ แม่งแบบแม่งชักจะน่ารำคาญแล้วอะนึกออกป่ะจาก babyface จ๋าๆที่คนเชียร์กันอยู่ดีๆ character แม่งก็ flip กลายมาเป็นแบบ อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเรื่องราวแบบนี้นะครับ reaction แบบนี้มันนำไปสู่การ turn heel ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นการแบบค่อยๆเปลี่ยนนิสัยแล้วมันจะทำให้คนดูอินได้มากขึ้นนะครับเหมือนกับดูไม่ไทยที่แบบแม่งค่อยๆเป็นคนเลวระยำขึ้นเรื่อยๆจนแบบถึงจุดหนึ่งแล้วแม่งก็จะเป็นคนเท่ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้ามันจะให้เป็น babyface ต่อไปในบุคลิกแบบนี้ผมว่าสักพักหนึ่งคนน่าจะรู้สึกเอียนๆกับไลล่าวาคิเลียหรือเปล่าเพราะว่ากิริยาที่แสดงออกมากับตำแหน่งที่ได้รับมันจะขัดกันเองก็ต้องรอดูกันว่า ไลล่าวาคิเลียเนี่ยมันจะได้ ไกลถึงไหนในช่วงนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Raw นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ